กับ ซูชิครับซูชิกินะครับ เป็นซูชินะครับวาซากินี่ครับมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับวาซาบินะครับ โอเคนะครับ วันนี้ดูเหมือนจะมี กุ้งด้วยนะครับน้องกุ้งนะครับ ว้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับมาแล้วจ้านะครับโอเค อร่อยนะครับอาหารว่าง ว่างๆของผม ชูชิจ้าชูชิชูชิดูสิครับ ว่ามีอะไรบ้าง ว้าว วาซาบิครับ โอเค ประมาณนี้นะ ครับพามา รีวิวชมอาหาร นะครับว่างๆก็ได้นะครับ หรือจะทาน ท้องว่างๆก็รับประทาน แบบอิ่มท้องอยู่ท้องนะครับด้วย ซูชิ ซูชิกินะครับ หรือ อาหารญี่ปุ่นนะครับนี่ผมก็ ราดด้วย วาซาบินะครับนี่ครับที่เป็น จุกกระจุกสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับสีเขียวนี่คือเป็นวาซาบินะครับเผ็ดจี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับเผ็ดกว่า พริกไทยหลายเท่านะครับ เป็นพันอ่ะ ยังครับยังครับ จี๊ดจ๊าดกันน่าดูวาซาบิครับ เป็นพริกนะครับที่เผ็ดกว่า เป็นพริกที่เผ็ดเป็นพริกของญี่ปุ่นนะครับที่เผ็ด กว่าประเทศกว่าพริกประเทศไทย เป็นพันเท่าตัวนะครับนี่ครับที่ผมบีบใส่แล้วนะครับเป็นกระจุกกระจุกสีเขียวนะครับ ก็เผ็ดน่าดูนะครับ ตรงแตะลิ้นนิดเดียวนี่ ซีซาร์ จี๊ดจ๊าดเข้าถึง โพรงจมูกถึงลูกตานะครับทะลุถึงสมองเลยนะครับนะโอเคแต่ก็มีประโยชน์นะครับโอเคมีประโยชน์โอเคครับบายหากินเองหากินรับประทานก็ได้นะครับโอเคบ๊ายบายครับ
มาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับครับ ซูชิครับซูชิซูชิกิครับวาซาบิ กับแก้มครับ นะ ลองชิมดูสักอันสินะครับอันนี้น่าจะเป็น ปลานะครับ ผมจะลองชิม สักอันนี่ครับคือนี่บีบวาซาบิใส่เลยนะครับวาซาบิ รับประทานดู นี่นะครับ ว้าว วาซาบิ จี๊ดขึ้นจมูก จี๊ดขึ้นสายตา จี๊ดขึ้นสมอง จี๊ดขึ้นหูครับตอนนี้ แต่ก็ ดีมีประโยชน์นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ มาหมด เอาอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ใครไม่ได้ทานนี่ อย่าเพิ่งอิจฉานะครับ บีบวาซาบิใส่เลยนี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็นปลาเขานะครับ ก็ประกบไปนะครับ ก่อน ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนกับเรารับประทานข้าวนะครับ โอเค เยี่ยม ไม่พูดหลาย